ได้พี่
นิกกี้หลายคนตอนนี้หลายคนโฟกัสว่าเลเวลความซ่าของเราลดลง
ใช่พี่
เกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ มีแฟนนะพี่
อ๋อ
พอมีแฟนเราไปเล่นแรงเหมือนสมัยก่อนก็ไม่ค่อยได้แล้วไง
ทำไมคุณก้อยเขาคุมพฤติกรรมเราเหรอ
เขาก็ไม่คุมพฤติกรรมหรอกพี่ แต่ว่ามันจะมีแบบว่าถ้าเกิดคลิปไหนเล่นแรงเกินอะไรเงี้ย แล้วคนเอาไปลง TikTok อ่ะ แล้วพอคนดูเยอะใน TikTok อะไรเงี้ย คนส่งมาให้เขา เขาก็ไม่สบายใจไง เขาก็ส่งมาให้เราไง เราก็รู้แล้วว่าความหมายคืออะไร เราก็เลยต้องเบาลงหน่อยครับพี่
แสดงว่าเราคุมพฤติกรรมตัวเองเป็นส่วนมาก
ใช่พี่เราก็ต้องคุมพฤติกรรมตัวเอง ใช่ใช่พี่
กลัวไหมกลัวไหมกลัว
ฮะ ไม่ได้กลัวพี่แต่ว่าเกรงใจเขาไง ใช่ครับเกรงใจเขาไม่อยากให้เขาแบบว่าเครียดไม่อยากให้เขาแบบว่าดุเราอะไรเงี้ย
จริงๆเขาดุบ่อยไหม
เขาไม่ค่อยดุบ่อยพี่นานๆจะมีดุทีนึง3-4 เดือนจะมีดุสักครั้งหนึ่ง อะไรเงี้ย
ไม่ถึงขั้น
เราเล่น feel ไหนที่เขาไม่สบายใจเราเล่น
ครับ
feel ไหนที่เขาแบบไม่
ก็แบบว่าบางคลิปสมมติเราเล่นอะไรเงี้ยพี่ แล้วแบบว่าสมมติมีแบบว่ากอดรุ่นน้องผู้หญิงเผลอกอดอะไรเงี้ย TikTok คนดูเยอะแล้วแชร์มาแล้ว เขาก็จะไม่สบายใจแล้ว เราก็จะรู้แล้วว่าแบบนี้เขาไม่ชอบ เราก็เลิกทำ
เขาไม่สบายใจเพราะกลัวเรา
ใช่พี่มีเรื่องเดียวพี่ ไม่มีเรื่องอื่นเลย
เขาเคยเอาคืนบ้างปะ
เขาไม่เคยเอาคือถ้าเป็นเขาอุ้ยน้ำลายผมไหลพี่โทษ ถ้าเป็นงานเขาอ่ะผมก็แล้วแต่เขา ถูกไหมพี่ ถ้าเป็นงานเขาเขาเล่นละครเวทีเล่นรายการเขาก็แล้วแต่เขาผมจะพยายามไม่ไปยุ่งเรื่องงานของเขาเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมไม่ยุ่งเรื่องงานเขามันจะไม่คุ้มเรา เพราะว่าถ้าเกิดเราไปยุ่งเขาเดี๋ยวเขาไปยุ่งเรา ไม่คุ้ม นี่ขนาดเราไม่ยุ่งเขาเขาจะไม่ยุ่งเราเลย
ถ้าเขายุ่งเรื่องของเราก็คือคูณ10ไปที
ใช่พี่เราก็เลยแบบว่าถ้าเขาทำอะไรที่เขาสบายใจก็เราก็ปล่อยเขา
ลดเรียบไปให้
แล้วแต่
แต่เหมือนเขาจะชอบโผล่มาตอนที่เรากำลังเล่นกับผู้หญิงตลอด
นะครับเวิร์กพอยต์นี่ นะครับ
พี่เอาเองไงพี่เอาเอง
ครับพี่
ใช่ไหมเขาจะชอบโผล่มาตอนที่เราแบบว่าเล่นกับผู้หญิงตลอดเลย
อ๋อ
มันไม่
ไม่ถ้าเกิดน้องผู้หญิงที่มาออกช่องเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโกรธนะพี่เพราะว่าจะมีแบบว่ารุ่นน้องเพื่อนเขาอะไรเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนเขาเป็นอะไรเงี้ยเล่นได้เขาก็จะไม่ว่าตามสบาย
เขาชอบเข้ามาถูกจังหวะพอดีใช่ไหม
ใช่พี่เขาบางทีกลับบ้านไงหลายคนคิดว่าเตรียมว่าแบบว่าเอาก้อยมาอะไรเงี้ยเหมือนผู้หญิงเขาก็จะมี sense อะว่าเราถ่ายทำรายการกับผู้หญิงเขาก็จะกลับบ้านไวหน่อย ใช่พี่
คือเราไปถ่ายที่บ้านเหรอหรือยังไงนิกกี้
ใช่จ้าพี่จ๋า
อย่างนั้นเลย
ไม่แต่ว่ามีคนอยู่เยอะ ใช่ไหมพี่ มีกองมีอะไรอย่างงี้นั่นหน้าบ้านขึ้นรถแล้วก็ออกไปข้างนอกแค่นั้นเอง
ไม่ได้ส่วนตัวนะ
ไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้บ้านได้ห้ามเข้าเลยเขาจะมีชั้นเลยว่าชั้นหนึ่งชั้นสองเข้าได้ ถ้าเลยบันได บันไดขั้นนี้ไปแล้วห้ามแล้วนะห้ามเข้า มีครับ
มีกฎด้วยเหรอ
มีโซนครับว่าโซนนี้ แขกเข้าได้
อ่า
โซนนี้ทุกคนห้ามเข้าแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ใครเป็นคนออกกฎเรื่องโซน
ก็
ถ้าเขาออกกฎหมดทุกอย่าง
<laughs>
ใช่ครับผมก็ได้แต่ได้ครับก้อยไม่เป็นไรครับ
เออ
แต่เรา
เป็นบ้านเราครับแต่ว่าเขาออกกฎครับ
อืม
แต่เราก็ happy เนอะ
แล้วก็ happy นะพี่ถ้าแฟนเรา happy เราก็ happy อยู่แล้ว
ไม่เคยแหกกฎใช่ปะ
ไม่เคยแหกนั่นไม่เคยแหกพี่แหกไม่ได้เพราะกล้องวงจรปิดเต็มบ้านเลย
<laughs>
ก้อยเขาติดเต็มบ้านเลยพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เออ
กี่ตัวก็วงจรปิดที่บ้าน
มีทั้งโรงรถมีทั้งบันไดมีทั้งห้องรับแขกมีหมดนะพี่
ไว้ดูโจรหรือดูเรา
เออ
เขาอ้างว่าดูหมาพี่ เขาบอกติดไว้ดูหมาแต่จริงคงดูผมแหละ
เราเก่งบ้างไหมอ่ะนิก
มัน
ฮะ
กี้เก่งบ้างไหม
มันไม่เก่งหรอกพี่มันก็มีความสุขอะ
เออ
ใช่ไหมพี่ถ้าเกิดพี่มีแฟนแล้วก็ เขามีความสุขอะขออย่างเดียวเถอะขอให้เขามีความสุขแล้วก็มีความสุข
เออ
อย่าให้เขาเครียดอะ
เออ
ถ้าเขาเครียดแต่เราก็จะเครียดตามไง
มีหลบมุมกล้องวงจรบ้างปะ
มี
เออ
พยายามแบบว่าทำปลั๊กหลุดมีบ้าง พยายามเอาผ้าไปคลุมอะไรเงี้ยมีบ้างมุกนะนี่มุกนะ
เออบัว
ก็คือเขาเป็นคนซื้อมาหมดเลยกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ย
เงินผม
เงินผมด้วย
เขาสั่งมาผมก็มีหน้าที่จ่ายตังค์
แต่ว่าเขาออเดอร์
เออ
นับไหมว่ามีกล้องทั้งหมดกี่ตัวที่บ้าน
ที่นับได้3ตัวแต่ว่าเหมือนมีอีกแต่เขาไม่บอก
มีกล้องซ่อนด้วย
เออ
มีในตุ๊กตาดูดีๆ
น่าจะพี่แต่ผมไม่รู้เลยแต่เขาสั่งมาเพิ่มแล้วตอนเนี้ยอย่าว่าแต่ในบ้านเลยรถทุกคันเขาติดกล้องหมดแล้ว
เอออันนี้เราถึงขั้นเข้าสมาคมคนกลัวแฟนไหมคะ
เราก็ไม่ได้กลัวพี่แต่เราเกรงใจไงเรียกว่าสมาคมคนรักแฟนดีกว่า
เออ เออ อ๋อ
เดี๋ยวอยู่กับพี่
เออ
คนรักแฟนคนรักแฟนใช่พี่
แล้วเขาหึงไหมเขาพี่หึงไหม
เขาไม่ค่อยขี้หึงเลยครับพี่นานๆดี ตั้งแต่คบมาเคยมีแอบเช็คมือถือทีเดียวมั้ง
อืม
ที่ผ่านมาไม่เคยเช็คเลย
ไม่เช็คผ่านมือถือนะผ่านกล้อง
อะไรนะครับพี่
เช็คผ่านกล้องอย่างเดียว
เช็คผ่านกล้องสบายใจแล้วแต่ว่าในมือถือเคยเช็คทีเดียวเองพี่เขาไม่ค่อยหึง
เช็คแล้วไม่เจออะไรเลย
ไม่เจอโชคดีไงเพราะโชคดีตั้งแต่คบเขาเนี่ยไม่เคยนอกใจไง
อ่า
ไม่เคยนอกลู่นอกทางนะครับช่วยพาดหัวข่าวด้วยนะครับ
เออ
คบก้อยไม่เคยนอกใจช่วยพาดหัวข่าวด้วยนะครับ
พาดให้หัวเขาให้เลย
เดี๋ยวคนก็ไม่เชื่ออีก
อ่า อ่า ละ
2 ปีกว่าแล้วครับพี่ครับ
แต่ด้วยความที่เรากับก้อยนี่แบบว่าเหมือนชีวิตติดกันตลอดเวลา
ครับพี่
หลายคนมองว่าเราอยู่กันก่อนแต่งหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านิกกี้
มันจริงๆมันก็เป็นกันหมดนะพี่ใช่ไหมพี่มีแฟนพี่ก็อยู่กับแฟนแต่
อ่า
มี
นะ
มี
ไหนเปิดช่วยเปิดจมูกหน่อยเปิดจมูกหน่อย นักข่าวคนนี้ชอบทำจมูก
มี
เจอกี่ครั้งหน้าไม่เคยเหมือนกันเลย
อี
ไม่เพราะว่าไม่ใช่สมัยนี้วัยรุ่นถูกป่ะล่ะพี่
อ่า
ก็อยู่กันก่อนน่ะถูกต้องถูกป่ะอยู่ได้เอาบางคนไม่เคยอยู่ด้วยกันน่ะ
อ่า
แต่พอมาแต่งงานน่ะพอมาอยู่ด้วยกันอยู่กันไม่ได้นะ
เออ
ถูกไหมพี่มันก็ต้องฝึกก่อนไง
แต่นี่คือเราไม่ปฏิเสธว่าการงานที่คนหลายคนมองว่าเราอยู่กัน
มันไม่รู้จะปฏิเสธไม่รู้จะโกหกทำไมอ่ะ
อืม อ่า
อืม
มันก็ไม่ได้โกหกอ่ะ
เออ
ใช่พี่
เออ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับพี่ครับ
หมายถึงว่าพอได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วเป็นยังไง
มันก็มีความสุขพี่มันก็เป็นความสุขอีกแบบอะ
หรือว่ามีอันไหนที่จะต้องแบบปรับ
อะไรนะครับพี่
มีอะไรต้องปรับกันอีกไหมอะไร
ถ้าสำหรับเขาไม่มีอะไรต้องปรับเลยพี่เขาก็ได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าผมต้องปรับอาจจะเป็นแบบผมชอบทำแบบไอ้พวกแบบเลอะมั้งบ้านรกมั้ง
อืม
ใช่พี่ไม่ชอบล้างจานอะไรเงี้ยใช่ครับ
บ่นไหมเขาบ่น
ไม่บ่นเลยพี่น่ารักครับแฟนผมน่ารักไม่ค่อยบ่น
เขาก็ทำให้หมดเลย
เขา ถ้าเขาว่างเขาก็ทำให้แต่ว่าจริงๆจะมีแม่บ้านพี่
อืม
มีแม่บ้านมาช่วยทำ
ความแม่ศรีเรือนในตัวก้อยมี
เยอะไหม
แม่4 เดือนก้อยไม่ทำอาหารผมทำให้พี่
โอ้
ใช่ครับก้อยเขาเป็นผู้หญิงชอบทำงานครับ7 โมงเช้าจะตื่นมาละทุกวันนะตื่นมาอ่านหนังสือตื่นมาทำงานเขาจะเป็นคนขยันแต่ถ้าทำอาหารก็คือผมครับผมคนทำให้ครับ
แต่ก้อยเป็นคนล้าง
ก้อยเป็นคนล้างใช่พี่สลับกันครับ
ก็ไม่ซีเรียสเนาะ
ไม่ซีเรียสกับการที่คุณมองภาพเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
ไม่ซีเรียสพี่แต่สมัยนี้มันก็เป็นกันเกือบหมดแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครแยกกันก็เรื่องของเขาแล้วกัน
แล้วอยากแต่งยังจริงๆ
อยากแต่งยัง
รออีกแป๊บนึงพี่รอผ่อนบ้านหมดก่อนพี่รอสัก3 3 5อะไรเงี้ย34 35
ตอนนี้เท่าไหร่อายุเรา
ตอนนี้32แล้วครับ
อ๋ออีก
2-3 ปีใช่ครับพี่
ปีคือบ้านผ่อนหมดแน่นอน
ใช่ครับพี่ขอผ่อนบ้านขอไม่มีภาระก่อน
แต่มันมีแฟนคลับก้อยบางส่วนเขาบอกว่าเราไม่เหมาะกับก้อยนะ
ก็เรื่องของเขาพี่ ถูกปะล่ะ ก็เรื่องของแม่งนี่ ผมไม่สนอยู่แล้ว
เรารู้ว่าสองคนนะ
อะไรนะ
เรารู้ว่าสองคน
อะไรนะฮะ
เรารู้กันสองคน
มันรู้กันสองคนนะคนอื่นช่างแม่งผมไม่ค่อยสนหรอก
เอาเราเป็นหลักไว้ก่อน
มาเถอะชีวิตจริงไม่มีไงเก่งในโซเชียล ใช่พี่
เรานี่เป็นความสุขของเราเป็นหลักดีกว่า
ใช่พี่ผมมีความสุขพี่ชีวิตผม happy ครับ
แต่ก่อนหน้านี้คนก็ลุ้นว่าทริปมัลดีฟเราจะคุกเข่า ขอก้อยแต่งงาน
ยังครับพี่ยังครับ ยังครับ รอก่อนครับพี่
ผ่อนบ้านหมดเนาะเราให้ว่ากัน
อะไรครับพี่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ